เรียนรู้ในวิชาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะตีนกไก่ตีหยังล่ะ
ครับ
ที่
เถียงนา สร้างสร้าง ท่านแม่ก็เสริมเติมแต่งเบิ่งเลานั่งขุด เลานั่งขุดของเลาอยู่เลาคำนวณวิศวะ เอาเสียกมาดึงจ่องอิหยังก่อแม่ทีแรก ฮะ เอาเสียกมาดึงจ่องอิหยังก่อ
จ้องตีข้าเนี่ยมันเสมอกัน
อืม เอียงนี่ เอียงนี่บ่แม่นวัดผิดแม่นบ่
ฮะ
เอียงนี่บ่แม่นวัดผิดแม่นบ่
บ่อันนี้ตั้งใจตามไหม
ตั้งใจให้มันน้ำมันไหลบ่
บ่แม่นคือไม้เขามีเท่าไหร่เขาก็เฉลียงเท่านั้น
ครับ
คือเขาไว้ถ้าซิกแซกซื่อๆคือข้างล่างนี่มัน
ซิกแซกซื่อ อืม
มันเอาตามพื้นที่นะ
สายต่อครับ เลามักต่อ ต่อเติมไปเรื่อย
เอาตามทออีกันมันค่าเห็ดเด็กเดียว
อืม
โอ้น เนี่ย
อายุห้าสิบหกปีแล้วครับ
วิธีวิธีอันอยากให้มันออกง่ายก็หาแนวหนุนไม้หรือว่าอีหยังก็ได้ให้มันสูง
อ่า ครับ
ว่าบ่ได้เฮาบ่ได้ใส่ออกกำลัง
ครับ
จำไว้เด้อเวลาได้ลูกได้เมีย
โอ้ เลาเก่งนะ
เนี่ย
เฮ็ดเป็นทุกอย่างเดะนี่
ไม่ไอติมเหนียวมาโลดสิปั้นให้เบิ่ง
อืม ขายมาทุกอย่างแล้ว
ได้ไอติมหลอดเดียว
เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ปั่นไอติม ขายแมงทอด น้ำแข็งไส
ยกมันเบิดแล้ว
ขายลูกชิ้น
ตั้งแต่ไอติมที่ใบอันอันละห้าสิบตังค์พุ่น
อืม ตั้งแต่ไอติมไม้แดงไม้แถมครับไม้ละไม้ละบาท
ขนมปังที่ใบห้าสิบตังค์อันละบาทพุ่น
ขนมปังตีบาย น้ำแข็งไสหมุนมือ
อืมตะกี้ก็ใส่ประกัดเขียว
เลี้ยงกบเลี้ยงวัว เลี้ยงอิหยัง โอ้
เลี้ยงกบก็เลี้ยงมาแล้วบ่สำเร็จ
สารพัด เขาพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด โอเค ขอบคุณหลายหลายครับ